แอดซีฟู้ดค่ะคราวที่แล้วเคยมากินรอบนึงแล้วแต่มากลางวัน
ติดใจใช่ไหมคะ
มันร้อนแต่ตอนนี้มาตอนเย็นบรรยากาศดีมาก
อร่อยมากครับร้านนี้
อาหารที่นี่สดมาก
สี่ครับ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเก็บโต๊ะสักครู่นะ
โอเค
ร้านนี้นะคะ กาแฟอร่อยจนน้ำตาไหลค่ะ
จริงบ้างอะค่ะ ไม่รู้ยังไม่เคยกินไงเดี๋ยวต้องลองไหมคะ
ลองไหมคะ เก็บโต๊ะใส่ไหนคะน้อง
น้องเขาเก็บให้อยู่ค่ะรอรอสักครู่ค่ะ
อ๋อยังไม่เก็บ บรรยากาศดีไหมคะมึง
เออลมพัดเย็นสบายช่างแตกต่างจากคราวที่แล้วที่มาคราวที่แล้วมาไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะเพราะมัน
โหถ่ายไม่ไหวค่ะ
มันร้อนมาก
ร้อนมาก
ขยับมือ
หัวบรรยากาศดีค่ะเด็กจิ๋วคะ
สบายกว่าครั้งที่แล้วมากค่ะ
อืม
มีให้อาหารปลาไหมฮะ
ลมพัดปลิดปลิวเลย
โอ้ย
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะตรงนี้เป็นทะเลค่ะไม่ใช่แม่น้ำ
นะ นั่นคือเกาะสีชังค่ะ
ก็จางที่ไปมาเมื่อวานนี่แพนมานี่ทางนี้ค่ะป๊าป๊า
ปฏิชังอ๋อ
ที่มีเสาเสา
ที่มีไฟไฟตรงนั้นนะคะ
อันนี้นะคะก็กันเชียงปูนะคะแล้วก็หมึก หมึกทอดน้ำดำค่ะ
หมึกอะไรนะคะ
หมึกหมึกทอดน้ำดำ
มันดำเพราะอะไรรู้ไหมคะเด็กจิ๋วฮะ
เพราะว่ามันมีหมึกของหมึกมันมีหมึกของปลาหมึกทอดอยู่ด้วย
อืม อืมเก่งมากค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
ปลาอะไรคะนี้
ปลา บิน
ไม่ใช่ปลาอินทรี
กระเป๋าของ
อินทรีไงนกอินทรี
เอ้าไม่เห็นเหมือนเลยคุณแม่
ปลาอินทรีค่ะ
ฮัลโหล
ใหญ่ไหม
ใหญ่มากนะคะแม่
เออ
แนวหน้าเด็กจิ๋วมาเทียบสิคะ
บอกว่า โอ้โหใหญ่เที่ยวเลยค่ะ
<laughs> จริงเหรอ อ๋อ
ใหญ่มากค่ะใหญ่มาก
เดี๋ยวต้อง
โอเค โอเค อ่ะกิน
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่เพื่อนใหม่เขา ที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
ที่หนึ่งคือใครคะเด็กจิ๋วครับเพื่อนหนูเหรอคะ
คือใคร
เพื่อนใหม่
พี่หนึ่ง
ที่หนึ่งคือพี่หนึ่งค่ะ
ไม่
<laughs> อร่อยไหมคะ
อ่ะเอาอีกไหมคะ
นี่มีหอยจ้อมาใหม่ด้วยค่ะ
ไหนคะหอยจอ
อืมโอ้โห
เขาบอกอร่อยเด็ดค่ะ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
คุณเด็กจิ๋วหอยจอมาของโปรดหนูค่ะ
หนูไม่ชอบค่ะ
เขาไม่กินหอยจ้อ
เนาะ
นี่นะคะคือหมึกน้ำดำทอด
ทำไมมันดำได้ขนาดนี้คะมัน
มันเป็นหมึกมันค่ะนี่คือ ในตัวมันเนี่ยเดี๋ยวเอาหัวมันออกมาให้ดูก่อนอันนี้หนวดใช่ไหม แล้วในตัวพอหั่นมามันจะมีไข่ด้วยนะคะเดี๋ยว
ไม่ขมนะไม่ขม
ไม่ขมหวานหวาน หน้าตาเหมือนจะต้องขมใช่ไหม
เออตอนแรกนึกว่าจะขมนะ
ไม่ขมหวานนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
เปิดเลยครับ
เปิดตัดมันให้ดูข้างในมันจะมีไข่ด้วย อย่างนี้เห็นไหม
เด็กจิ๋วเขาไม่กล้ากินเลยค่ะมูล
ใช่มันหวานหวานไว้เขากินเขาไม่ยอมบอกมันดำ
เอาไหมคะเด็กจิ๋ว
เขาบอกมันดำ หวานออกลูก
อร่อยนะ
อร่อยเยี่ยม
อืม อร่อยมาก
กินเข้าไปได้ยังไง
<laughs> มันหวาน
พี่ยังอยากได้อะไรบอกนะคะ
อยากให้เด็กจิ๋วกินหมึกน้ำดำค่ะ
อย่างอื่น
ทำไมอ่ะลองดูคำนึงค่ะ
โอเคไหมคะ เออ
อย่างอื่นอย่างอื่นอย่างอื่น
เขียนดูเห็นว่ามันสีดำหนูเลยไม่กินใช่ไหม ลองดู
อืม
ไปคุณแม่ตัดให้จะเป็น
คำหนึ่ง เชื่อดิ
อันหนวดไหมหนวดเนี่ยชอบ
โอ้ย
อย่าเลย เขาอคติพอเขางับเข้าไปเขาก็คายออกมา
อ่า เอานี้ถ้าเผื่องับแล้วไม่อร่อยนะ บ้านมีรางวัลให้ ไปจุบแก้มทีหนึ่ง
หอยไม่คุ้มมาก
<laughs> อ่าอย่ากินนะ
กุ้งอบเกลืออร่อยมากค่ะ
กินแล้วเหรอคะ
แม่บอก
<laughs>
ยังไม่ได้กินเนื้อหวานมากค่ะ
เหรอ
สด ตัวใหญ่เนื้อแน่นหวานเอ้ยไม่ได้หวานขนาดนั้น
น้ำ ฉีดน้ำตาลลงไปป่ะคะ
หวานธรรมชาติเนื้อ
อยาก ยิ้มแล้วนะคะเด็กจิ๋วก็จะก็จะก็ ก็จะต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ค่ะ
นอนหลับนอนหลับ
<laughs> ไปไหนคะ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
นอนหลับ
ๆ
<laughs>
ชอบไหมร้านนี้ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
พี่หนึ่งก็คือเป็นเพื่อนคุณแม่ที่พาเที่ยวศรีราชานั่นเอง
อื
พาไปกินไปเที่ยวเยอะแยะเลย
มขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เด็กจิ๋วมาศรีราชาคราวนี้ชอบอะไรที่สุดคะ
ชอบโรงแรมค่ะ
ทำไมคะ
ชอบโรงแรมวันนี้ขอย้ายเพราะว่าห้องใหญ่มากเลยค่ะห้องเด็กจิ๋วเป็น two bedroom ค่ะ
เหรอแล้วทำอะไรที่เล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบได้เยอะ ชอบว่ายน้ำค่ะ
ไม่งาม
โอ้สระว่ายน้ำที่นี่ดีเนาะมีของเล่นให้เล่นด้วย
ได้
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย